7 ปี รถไฟไทยจีน ความเร็วสูงสร้างได้แค่ 38% แก้ไขสัญญา CP โครงสร้างร่วมช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ขยายเวลา 3 สัญญา 14 สัญญาก่อสร้างแล้วเสร็จ 2 สัญญา ดำเนินการก่อสร้าง 10 สัญญา อยู่ระหว่างลงนามอีก 2 สัญญา อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ รวมระยะทาง 250.77 กิโลเมตร คืบหน้าถึงไหนแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจาก MGR ออนไลน์ด้วยนะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูง High Speed Train เส้นทางช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา มีระยะทาง 250.77 กิโลเมตร วงเงินลงทุนของโครงการ 179,412.21 ล้านบาท ภายใต้ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2557 หรือ 10 ปีที่แล้ว แต่หากนับจุดเริ่มต้นการก่อสร้างจากพิธีอย่างเป็นทางการ ณ ตอม่อหลักหิน รัชกาลที่ 5 ที่ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2560 เท่ากับก่อสร้างมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ 7 ปี ไม่น่าเชื่อว่ามีความคืบหน้าเพียง 38.070% เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เช็ค 14 สัญญางานโยธา ก่อสร้างช้ากว่าแผน 39% รถไฟความเร็วสูงเส้นทางช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ระยะทาง 250.77 กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างงานโยธาออกเป็น 14 สัญญา โดยก่อสร้างแล้วเสร็จเพียง 2 สัญญา คือสัญญาที่ 1-1 ช่วงกลางดงถึงปางอโศก ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร ก่อสร้างโดยกรมทางหลวงหรือทล.และสัญญาที่ 2-1 ช่วงสีคิ้วถึงกุดจิก ระยะทาง 11 กิโลเมตร วงเงิน 3,114.98 ล้านบาท มีบริษัทซีวิลเอนจิเนียริ่งเป็นผู้รับจ้างนะครับท่านผู้ชม ส่วนอีก 12 สัญญา ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง 10 สัญญา ส่วนอีก 2 สัญญายังติดปัญหาระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง โดยข้อมูลงานโยธา ณ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มีความคืบหน้ารวมอยู่ที่ประมาณ 38.070% ล่าช้า 39.984% แผนงาน 78.05% นะครับท่านผู้ชม โดย 10 สัญญามีรายละเอียดดังนี้ สัญญาที่ 3-1 ช่วงแก่งคอยถึงกลางดง และปางอโศกถึงบันไดม้า รวมระยะทาง 30.21 กิโลเมตร วงเงินของสัญญา 9,348 ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า ITD CREC Number 10 เป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 2.810% ล่าช้า 6.460% แผนงาน 9.270% นะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 3-2 อุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทาง 12.23 กิโลเมตร วงเงิน 4,279 ล้านบาท มีบริษัทนวรัตน์พัฒนาการเป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 81.41% ล่าช้า 6.95% แผนงาน 88.360% สัญญาที่ 3-3 ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทาง 26.10 กิโลเมตร วงเงิน 9,838 ล้านบาท มีบริษัทไทยเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมเป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 55.350% ล่าช้า 14.16% แผนงาน 69.519% นะครับ สัญญาที่ 3-4 ช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว และช่วงกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง 37.45 กิโลเมตร วงเงิน 9,848 ล้านบาท มีบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 82.55% ล่าช้า 12.250% แผนงาน 94.80% นะครับ สัญญาที่ 3-5 ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา ระยะทาง 12.38 กิโลเมตร วงเงิน 7,750 ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า SPTK นภาก่อสร้าง ร่วมกับผู้รับเหมาประเทศมาเลเซียเป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 11.922% ล่าช้า 70% แผนงาน 80.630% สัญญาที่ 4-2 ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทาง 21.80 กิโลเมตร วงเงิน 10,570 ล้านบาท มีบริษัทยูนิคเป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 1.45% ล่าช้า 98.010% แผนงาน 99.460% สัญญาที่ 4-3 ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทาง 23 กิโลเมตร วงเงิน 11,525.35 ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า CAN มีบริษัท AS โชติเอส บริษัทนวรัตน์ และบริษัทไชน่า เป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 44.590% ล่าช้า 55.070% แผนงาน 99.660% สัญญาที่ 4-4 ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย วงเงิน 6,573 ล้านบาท มีบริษัทอิตาเลียนไทย เป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 26.357% ล่าช้า 3.213% แผนงาน 29.570% สัญญาที่ 4-6 ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทาง 31.60 กิโลเมตร วงเงิน 9,429 ล้านบาท มีบริษัทยูนิคเป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 8.570% ล่าช้า 90.270% แผนงาน 98.84% นะครับ สัญญาที่ 4-7 ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทาง 12.99 กิโลเมตร วงเงิน 8,560 ล้านบาท มีบริษัทซีวิลเป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า 60.500% ล่าช้า 25.770% แผนงาน 86.200% นะครับท่านผู้ชม ขยายเวลา 3 สัญญาติดเวนคืน ย้ายท่อน้ำมันถึงปี 70 ล่าสุดในการประชุมคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดรฟท.ในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้มีมติอนุมัติขยายเวลาทำการตามสัญญาและแก้ไขสัญญาจ้างก่อสร้างงานโยธา 3 สัญญาได้แก่สัญญาที่ 4-3 ช่วงนวนครถึงบ้านโพ สัญญาที่ 4-2 ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร และสัญญาที่ 4-5 ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี เพื่อชดเชยการส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างล่าช้านะครับท่านผู้ชม ประกอบไปด้วย สัญญาที่ 4-3 ช่วงนวนครถึงบ้านโพ จากระยะเวลาก่อสร้างตามสัญญา 1,080 วัน ขอขยายเวลา 452 วัน นับจากวันสิ้นสุดสัญญา วันที่ 23 มกราคม 2568 ไปสิ้นสุดวันที่ 20 เมษายน 2569 ซึ่งถือเป็นการขยายเวลาครั้งที่ 2 จากก่อนหน้านี้เคยขยายเวลาก่อสร้างไปแล้ว 163 วัน จากระยะเวลาก่อสร้างเริ่มงาน NTP วันที่ 30 สิงหาคม 2564 สิ้นสุดวันที่ 13 สิงหาคม 2567 เป็นวันที่ 23 มกราคม 2568 เนื่องจากรฟท.ไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างให้ผู้รับจ้างตามเงื่อนไขสัญญา ซึ่งเป็นพื้นที่เวนคืนนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 4-2 ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะเวลาก่อสร้างตามสัญญา 1,080 วัน เริ่มงานวันที่ 20 มกราคม 2565 สิ้นสุดวันที่ 3 มกราคม 2568 ขอขยายเวลา 641 วัน นับจากวันสิ้นสุดสัญญา วันที่ 3 มกราคม 2568 ไปสิ้นสุดวันที่ 7 ตุลาคม 2569 เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงแบบรายละเอียดโครงสร้างและตำแหน่งตอม่อ รวมถึงเพื่อหลีกเลี่ยงแนวท่อขนส่งน้ำมันของบริษัทพาร์ทขนส่งทางท่อจำกัด หรือ BPT และบริษัทท่อส่งปิโตรเลียมไทยจำกัดนะครับ และสัญญาที่ 4-6 ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทางก่อสร้างตามสัญญา 1,080 วัน เริ่มงานวันที่ 20 มกราคม 2565 สิ้นสุดวันที่ 3 มกราคม 2568 ขอขยายระยะเวลาก่อสร้างอีก 780 วัน นับจากวันสิ้นสุด 3 มกราคม 2568 ไปสิ้นสุดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2570 เนื่องจากรฟท.ไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างให้ผู้รับจ้างได้ตามเงื่อนไขสัญญา ทำให้มีผลกระทบต่อการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแผนงานนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับท่านผู้ชม 7 ปีคืบหน้าแค่ 38% นะครับท่านผู้ชม งานก่อสร้างงานโยธามีทั้งหมด 14 สัญญา ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ 2 สัญญา อยู่ระหว่างดำเนินการ 10 สัญญา และอยู่ระหว่างลงนามอีก 2 สัญญานะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ